บรรยากาศตอนเช้าๆครับผม เอาควายมาลามนะครับเด้อด้านหลังบ้าน ที่สนี่ก็เป็นที่แปลงของวัดเด้อครับเด้อ ตัวนี้ชื่อว่าน้องก้าวครับผมน้องก้าว ลูกแม่ ดาวเรือง ตั้งชื่อแล้วครับ ผมชื่อเด็กชายขันทองครับ มึงนะครับเด้อ สี่เดือนแล้วครับผมค่อยน้อยตัวนี้ แต่ของผู้อื่นนี่ถือว่าของผมซ้ำนี่ถือว่าใหญ่แล้วครับ แต่บ่รู้ว่าของผู้อื่นสิว่าน้อยบ่กระซังเด้อครับเด้อ ครับผม ครับผม ด้านหลังนี่ก็เป็นที่ของวัดเบิดแล้วครับเพิ่นกำลังจะขุดสระ อันนี้ก็ชื่อว่าแม่ดาวเรืองเนาะครับ เป็นควายบ่บ่สูงนะครับเด้อสูงร้อยประมาณสามสิบแปดนี่แหละครับผม ท้องตอนนี้ได้ห้าเดือนแล้ว เจ้าน้ำโชคครับอยู่ในท้องครับผม มักแต่ว่าใหญ่ยาวครับผมโอ้ยาวดี อ่างใหญ่ หญ้ากำลังโป่งนะครับเด้อกำลังโป่งได้ประมาณจาก สองข้อมือนี่แหละครับผม หญ้าธรรมชาติ บรรยากาศเศร้าๆครับผม อู้ลูกซ้ายครับผม อันนี้ก็แม่กับลูกครับผม อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเด้อ FC ทุกท่านครับผม บรรยากาศเศร้าๆครับเก็บมาฝากครับผม ท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ นี่ครับผม ขึ้นจากน้ำแล้วก็มานอนครับ ครับ พักผ่อนครับผม ขึ้นจากน้ำนอนน้ำแล้วก็มานี่แหละครับผม รีวิวเลยครับเด้อ บรรยากาศช่วงเที่ยงครับผมช่วงเที่ยง นอนพักผ่อนครับผมนอนพักผ่อนแต่ว่าขึ้นจากน้ำมาแล้วครับนี่ครับ โอ้ยเจ้าขันท้องนะครับเด้อนี่ครับ เงาหางแง่ครับผม ผมกำลังจะเป็นบ่าวแล้วครับ อันนี้ก็คือแม่ขันเงินกับน้องขันทองครับผม ควายบ่าวโจครับผม <coughs> ส่วนโคมนี่นะครับเนาะ ตัวนี้ชื่อว่าน้องตั้งชื่อให้แล้วครับชื่อว่าน้องก้าวครับผมน้องก้าวครับผม น้องก้าวนะครับผม ตาแต้มแก้มจ้ำครับผม นี่ครับแม่ครับ สถานะตอนนี้เทืองท้องได้ห้าเดือนแล้วครับผมสี่เดือนจะห้าเดือนแล้วครับเนี่ย อ่างไงเงาดีครับผม แม่เฮ็ดดีๆลูกละขาไปยังนู้ย <coughs> ขึ้นจากน้ำแล้วครับเนาะ แม่นี่สิซื้อว่า บ่าวโจสิตั้งซื้อเลยแหละครับ ได้ซื้อมา เอิ่นง่ายๆว่าซื้อว่าแม่ ซื้อแม่ดาวนะครับเนาะซื้อว่าแม่ดาว อันนี้คือแม่ดาว ครับผม น้องก้าว ครับผมบรรยากาศนะครับ ใต้ต้นดูนะครับ ต้นดูไงครับผม บรรยากาศครับผม อยู่หลังบ้านเนาะครับเนาะ ช่วงนี้ก็คือจังว่านะครับโควิดสองพันสิบเก้า โควิดครับไม่ใช่โควิดโควิดเป็นโรคหวัดโรคโค บ่สำบายครับผมเราก็รักษาสุขภาพแข็งแรง เอฟ ซี ก็ถามมาเด้อครับเด้อว่าแม่ขันเงินนี่เปิดราคาบ่เลยว่าบอกว่า บ่ทันได้ว่าเด้อครับเด้อบ่ทันได้เปิดราคาครับผมเลี้ยงก่อน เพราะว่าอยู่ในท้องบ่าวโจใส่เก้าเจริญได้ครับผม ผ่านได้สองรอบสิสามรอบแล้วครับ ก็บ่ทันได้ดีใจปานใดก็ให้ พุ่นละครับท้องใหญ่ๆ แปดเก้าเดือนพุ่นละค่อยเว้ากัน แล้วก็ถามว่า น้องขันเงินนี่เป็นลูกพ่อใด ก็คือเป็นพ่อพันธุ์อยู่ทางบ้านนะครับเด้อเจ้าบัวขาวครับผม สายพันธุ์ดีครับผมพอราคาสองแสนห้าครับผม นี่ครับคือลูกเจ้าบัวขาว ของอาจารย์สวัสดิ์เนาะครับเนาะ ผู้ใดมาเห็นตัวแท้เลยจะบอกว่าโอ้ใหญ่ดีครับผม บ่มีคลิปทางท้ายให้ FC เบิ่งก็ท้ายผู้ใดก็อย่ารำคาญเด้อครับเด้อ ก็ท้ายได้ ก็บ่ได้ไปทางใดครับผมก็ ต้องรีวิวแต่นี่แหละครับผม ถ่ายควายอยู่บ้านเจ้าของ หนาดูละเออ